เนี่ยแกงเขียวหวานหม้อกูก็นัวเหลือเกิน
กากจังหวัดสลามเนี่ย
อืม
กูยิงซอยไปเรื่อย
เฟรมไหลแค่
ผมว่ามันน่า damage แรงแน่เลย ประมาณนี้ ไป33 33ผมผ่านด่าน10ผมน่าออกแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วกูว่าแค่ด่าน10กูไม่ได้ตั้งแต่แค่ด่าน9กูไม่ไหวละ
เอ้ยสู้เขาสิวะไอ้หญิง
ไปเลย
อย่ากลัวเลยวะ
ผมจะได้อะไรถ้าทำด่าน10คือจะได้เหมือนกันใช่ไหมแต่แค่เป็นของเวล10
ชิวไอ้หญิงสู้เขาไอ้หญิงลูก
นะ เวลา3 ทีชิวๆกูซอยจะเป็นหมดแม็กแล้วเนี่ย แต่กูก็มันตีกูเดียวตายดิ
แป๊บหนึ่งเขาเช็คตีมด้วยกัน สภาพอัปปีหรือเปล่าเดี๋ยวด่วนมานี่
ปีบวก1ไม่เอาปีบวก2
น่าจะบวก3แล้วแหละเพราะรวม แป๊บหนึ่งเขาเช็คตีมด้วยกัน
โอ้เสร็จสักที เอายูโรแล้วมะ
เฟรมไหลแค่
ผมว่ามันน่า damage แรงแน่เลย
อืมพี่ก็ว่าแหละ
ประมาณนี้ ไป33 33ผมผ่านด่าน10ผมน่าออกแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วกูว่าแค่ด่าน10กูไม่ได้ตั้งแต่แค่ด่าน9กูไม่ไหวละ
ไม่เชื่อใจตัวเองดิวะ
โอ้โหถือกล่องแม่ง
ไปเลย
อย่ากลัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีโคตรแรงเลยโอ้ยไม่ยังเร็วเร็ว
จะได้อะไรถ้าทำด่าน10คือจะได้เหมือนกันใช่ไหมแต่แค่เป็นของเวล10
ชิวไอ้หญิงสู้เขาไอ้หญิงลูก
ข้ามเลย
อ๋อ
เออ
นะ
ดันเจียนอะไรอะ